สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาพบกับคลิปดีๆมีสาระจากช่องติวฟรีกับพี่ไอเดียอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะกลับมาเจอกันในแบบฝึกหัดป ห้า หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ในหน้าที่ ยี่สิบเอ็ด นี้ก็จะเป็นข้อที่ ห้า แล้วก็ข้อที่ หก นะคะ ในเรื่องของคำอุทานนั่นเองคำอุทานน่าจะง่ายที่สุดในบรรดาชนิดของคำทั้งเจ็ดชนิดแล้วใช่ไหมคะคำอุทานคือแสดงอาการใช่ไหมแล้วก็หลังคำอุทานจะมีเครื่องหมายตกใจนะคะ หรือว่าเครื่องหมายอัศเจรีอยู่ข้างหลังนั่นเองนะคะ โอเค ไปดูข้อที่ห้าค่ะ ข้อที่ห้าเขาบอกว่าให้แต่งประโยคจากคำอุทานต่อไปนี้เขาจะมีคำอุทานมาให้ทั้งหมดห้าคำแล้วแล้วเราก็มีหน้าที่แต่งประโยคต่อไปทั้งห้าประโยคนี้นะคะ อย่างเช่นอันแรก อุ๊ย ใช่ไหมคะ อุ๊ย เราอาจจะเติมเป็นขอโทษค่ะ อะไรอย่างงี้ อุ๊ย ขอโทษค่ะ เหมือนเราเดินไปชนใครสักคนใช่ไหมคะ อุ๊ย ขอโทษค่ะ ไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้ตั้งใจนะคะเอาจริงๆ อุ๊ย ก็เป็นได้หลายอาการเนาะ อย่างเช่นอาการแบบ อุ๊ย เดินไปเจออะไรสักอย่าง อุ๊ย นี่ตัวอะไร หรือว่าอะไร อุ๊ย ขอโทษนะคะ ไม่ได้ตั้งใจ อะไรแบบนี้นะคะ ต่อมาที่สอง เอ๊ะ เอ๊ะ นี่คืออาการประหลาดใจใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะใส่เป็นเชิงคำถามนิดนึง เอ๊ะ นั่นคือ นั่นคือตัวอะไรกันนะ ได้ไหม ได้นะคะ เอ๊ะ นั่นคือตัวอะไรกันนะ โอเค ต่อมาอนิจจาค่ะ อนิจจาคือออกฟิลสงสาร อนิจจา พุทโธพุทธัง อะไรอย่างเงี้ยนะคะ อนิจจาสงสารใช่ไหม ก็จะเป็นอนิจจาไม่น่าเลย อะไรอย่างงี้ อนิจจาไม่น่าเลย น่าสงสารจัง เออ น่าสงสารจัง ต่อมานะคะ ข้อที่สี่ ว้าย ว้าย เป็นเสียงตกใจแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นจะว้ายตกใจอะไรดี ว้ายตกใจเฉยๆก็ได้ ว้ายตกใจหมดเลย อะไรอย่างนี้นะคะ ใส่จริตจากการเข้าไป ว้ายตกใจหมดเลย ต่อมาอันที่ห้า โอ้โห โอ้โห คือประหลาดใจตกใจ ตกใจใน feel ที่ไม่ใช่ตกใจอะไรน่ากลัวนะคะ ตกใจในการแบบว่าเจออะไรที่มัน amazing นะคะ โอ้โห เสื้อตัวใหม่ เสื้อตัวใหม่ โอ้โห เสื้อตัวใหม่ สวยมากเลย อย่างนี้ได้ไหม ได้นะคะ เสื้อตัวใหม่ สวยมากเลย ได้นะคะ ต่อมาค่ะ ให้เติมคำอุทานและเขียนบอกลักษณะของคำอุทานชนิดนั้นนะคะ โอเค มาดูตัวอย่าง โอ๊ย ฉันเจ็บแผลนะ อย่าโดนแขนสิ เนี่ย โอ๊ยเนี่ยแสดงอาการอะไร อาการเจ็บปวดใช่ไหมคะ มีคนมาโดนแผลก็ต้องเจ็บปวด เพราะฉะนั้นเข้าใจนะ มาดูข้อที่หนึ่งค่ะ นึกออกแล้ว นึกออกแล้วอาการแบบประมาณว่าดีดนิ้วป๊อก แล้วก็ อ๋อ นึกออกแล้วได้ไหม ได้นะคะ อ๋อ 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 ใช้ไม้จัตวานะคะ อ๋อ ก็คือแสดงอาการอะไรดี แสดงการเข้าใจไง ก็บอกว่านึกออกแล้ว แสดงอาการ เข้าใจ ก็ได้ ต่อมาอันที่สองนะคะ อยู่นี่ไงหามาตั้งนาน เป็นอาการยังไง อาการแบบหาของเจอใช่ไหม เราจะอุทานว่าไง อุ๊ย อยู่นี่ไงหามาตั้งนานได้ไหม ได้นะคะ อ่ะ อุ๊ย อุ๊ยใช้ไม้ตรีเลขเจ็ดนะคะ อุ๊ย อุ๊ย ปึ๊บ แล้วก็ใส่อัญเจรีเข้าไป อุ๊ย อยู่นี่ไง หามาตั้งนานนะคะ อุ๊ย จะเป็นอาการ อาการตกใจก็ได้นะคะ จะบอกว่าอาการหาของเจอก็ยังไงอยู่ใช่ไหม เพราะฉะนั้นจะเป็นอาการตกใจแทนก็ได้นะคะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ประหลาดใจก็ได้นะจริงๆแล้ว แต่ประหลาดใจมันจะออกความสงสัยใช่ไหม เพราะฉะนั้นตกใจดีกว่า อันที่สามพวกเราชนะแล้วนะคะ เป็นอาการดีใจ เพราะฉะนั้นใส่อะไรดี ชโยได้ไหม ชโยได้นะคะ หรือว่า อ่ะ แน่นอนต้องมีคำนี้ เย่ได้ไหม เย่ได้ เย่พวกเราชนะแล้ว แสดงอาการ อาการดีใจนะคะ แสดงอาการ ดีใจ ปึ๊บ ต่อมาข้อที่สี่ค่ะ น่าสงสารจังเลย มันฟีลเดียวกันกับคำว่าอนิจจาเลยใช่ไหม ก็คือแสดงความสงสารอะไรอย่างนี้นะคะ เอาเป็นโถได้ไหม ได้นะคะ โถ หรือว่าอาจจะเป็นโถก็ได้ โถ เออ โถ โถ น่าสงสารจังเลย แสดงอาการ แสดง อาการสง สงสารนะคะ ตรงตัวเลยเขาบอกน่าสงสารก็แสดงอาการสงสารนั่นแหละ ต่อมาที่ห้าค่ะ อันสุดท้าย ตืดตืดตืดไม่น่าเลย ลืมจนได้ อาการตัดพ้อใช่ไหม เราอาจจะใส่เป็น เฮ้ย อ่ะ เฮ้ย ไม่น่าเลย ลืมจนได้ แสดงอาการออกแนวเบื่อหน่ายนะคะ แต่ในอาการนี้เขาเป็นออกแนวตัดพ้อ เพราะฉะนั้นเราเอาตัดพ้อก็ได้ แสดงอาการตัดพ้อนะคะ ตัดพ้อแต่ไม่ตอบว่านะ ปึ๊บปึ๊บแบบนี้เรียบร้อยนะคะ ตัดพ้อยังไงตัดพ้ออารมณ์ประมาณว่าว่าจะไม่ลืมแต่มันก็ลืมจนได้ไง ก็เลยออกแนวตัดพ้อนะคะ โอเค อันนี้ข้อหกข้างล่างนะคะ ส่วนข้อที่ห้าแต่งประโยคนะ ใครไม่ทันก็ย้อนกลับไปดูใหม่ได้นะคะ สำหรับวันนี้หน้าที่ ยี่สิบเอ็ด ก็มีเพียงเท่านี้ไว้กลับมาเจอกันใหม่ในหน้าที่ ยี่สิบสอง สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย